สวัสดีค่ะ วันนี้ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชนนะคะ เสนอข่าวสารบันเทิงและเศรษฐกิจนะคะ วันนี้เรามาท่ามกลางสายฝนนะคะ ที่กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาดูความตื่นตาตื่นใจของ เอ ที ซิก ของเรา เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่สำหรับดูแลน่านฟ้าของประเทศไทยเรา เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เราจะมาดูถึงประสิทธิภาพของ เอ ที ซิก ของเราเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง เราอยากให้ท่านไปชมต่อๆไปนะคะเชิญติดตามค่ะ
เชียงใหม่เสริมเขี้ยวเล็บกองทัพ กองบิน สี่สิบเอ็ด รับเครื่องบินโจมตีเบา เอ ที หก ที เอช สอง ลำ จากทั้งหมด แปด ลำ จากสหรัฐอเมริกา มาประจำการเพื่อความมั่นคงในพื้นที่ โดยในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบิน สี่สิบเอ็ด ได้เปิดโอกาสให้ภาคส่วนต่างๆ เยาวชนนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ ได้สัมผัสและร่วมชมสมรรถนะของเครื่องบินและอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างใกล้ชิดณ ลานจอดอากาศยานฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบิน สี่สิบเอ็ด โดยมีผบ.กองบิน สี่สิบเอ็ด เป็นประธาน
ของ Flight Management System นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Head Up Display ก็คือจอที่อยู่ด้านหน้านักบินที่สามารถมองออกไปได้นะครับ รวมทั้งถ้าท่านรู้จักเครื่องที่สหรัฐยอมปรับปรุงเพื่อที่จะต่ออายุออกไปอีก สามสิบ ปี นั่นคือเครื่อง เอ สิบ นะครับ ห้า ดี ที่เราติดอยู่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องของจอเนี่ยเป็นจอสีอยู่แล้ว เรามีเรื่องของ Laser Designator นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเหมาะกับการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดนะครับ เรามีเรื่องของ Illuminator หมายความว่าเราฉายแล้วให้คนอื่นทิ้งระเบิดได้ด้วย Laser Designator เราฉายเอง เราทิ้งเอง Laser Illuminator เป็นตัวหาระยะแทนนะครับ แล้วก็มี Spot Tracker ก็คือใครฉายเลเซอร์อยู่ที่ไหน เราบินเข้าไปกองกำลังทางบกฉายเลเซอร์ที่เป้าไว้นะครับ เราบินเข้าไปเราไม่รู้อยู่ที่ไหน เราใช้ตัว Spot Tracker กดลงไปมันจะ slave ไปหา
หทัยณัฐ แซ่เตียว ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน